กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม BossggAFK All Content All Everything นั่นเอง <coughs> เย่อันนี้ก็โอ้ท่านผู้ชมครับผมมีอะไรให้ฟังกันท่านผู้ชม โอเคนะแต่ฟังให้ดีนะ โดนล้างสมอง ว้ายท่านผู้ชมโดนล้างสมองแล้ว เอ่อแสงมันจะจ้าไปหน่อยสักเถอะนะมันไม่ยอมโฟกัสที่หน้าผมนั่นเองอ่ะ เนื่องจากเครื่องนี้มันหกปีแล้วนั่นเองอ่ะมันก็จะมีความเก่าเยอะนั่นเองอ่ะอ่า วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมา อยู่กับรายการเรื่องราวของบอสเองเรื่องราวรายการ เรื่องราวของบอสคือรายการที่ว่า มาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนั่นเองอ่ะซึ่งเรื่องเล่าในวันนี้คือ วันแม่แห่งชาติสองห้าหกสามนั่นเองเย้อ่า วันนี้จะเป็นไงนั้นไปดูกันดีกว่าเนาะอ่ะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ถ้าเกิดมีเสียงขัดข้องคิดกันอีกอะไรขออภัยด้วย เนื่องจากว่าโดยผมเองอะเจ็บต่อมทอนซิลอะ อ่ะต่อมทอนซิลคืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อมทอนซิลคืออะไร อยู่ดีคอมซินอะไรไม่รู้ ต่อมทอมซินอ่ะมาแล้ว
ราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย เดอะรอยัลคอลเลจออฟ ต่อมทอนซิลเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อประเภทต่อมน้ำเหลืองมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายภายในต่อมมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดมีหน้าที่หลักคือการจับและทำลายเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายทางทางเดินอาหาร หน้าที่รองลงมาคือสร้างภูมิคุ้มกันต่อมทอนซิลพบได้หลายตำแหน่งต่อมที่เราเห็นจะอยู่ด้านข้างของช่องปากมีชื่อ
เนี่ย ถ้าเกิดเปิดเปิดแสงแบบดีๆอ่ะ อ้า อ้าอ้าฮะอ่ะไอสองโต๊ะไอสองเนี้ยนั่นแหละมันคือต่อมซิน ซึ่ง ทำไมบอกว่าเอ้ยเจ็บต่อมซินอะไรประมาณเนี้ยมัน เปิดงี้มันก็ดีเหมือนกันเนี่ยแสบตาเลย อ่ารูปลักษณะต่อมซินก็จะเป็นอย่างนี้แหละไอเงื้อเงื้อมันข้างๆเขาเรียกลิ้นไก่อ่ะข้างๆลิ้นไก่นั่นเองอ่ะไม่ใช่ลิ้นของไก่นะไม่ใช่ โอเคเนาะคือต่อมซินมันผมมันใหญ่ตั้งแต่ตอนผมไม่รู้ตอนกี่ขวบไปแหละ นั่นเองเหรอซึ่ง ถ้าเกิด เอ่อต่อมซินมันใหญ่ใช่ไหมมันก็จะเกิดปัญหาลึกคือเจ็บต่อมซินเงี้ยอย่าให้ผมเป็นอยู่เนี่ยเวลากลืนน้ำลายผมก็ชอบเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะเกิดสบายนั่นเองเหรอ เองถ้าเกิดผมผ่าตัดต่อมซินมันจะเกิดอะไรขึ้น แม่ผมบอกว่าไม่มีผลอะไรนั่นเองเหรอมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นณต่อไปนี้แหละเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดผมจะผ่าตัดจริงเนี่ย อืม ต่อมซินสามารถใส่อันเดิมได้ไหมใส่มาแบบอ่ะอันใหม่เอาใส่ในอันนี้ไม่รู้ลองหาแบบ ต่อมทอนซิลเมื่อผ่าตัดเอาออกแล้วเราสามารถเอาต่อมทอนซิล อันใหม่มาใส่ได้ไหม มันน่าจะเข้าใจมั้ง โรคต่อมทอนซิลตัดทิ้งดีหรือไม่อ่ะอันนี้ต้องคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนั่นเองเหรอคนตัดทิ้ง <coughs> โรคของต่อม ต่อมทอนซิลเนี่ย คือมันไม่เขียนว่าทอนซิลอ่ะมันเขียนว่าซินเลยอ่ะ ตัดทิ้งดีหรือไม่ต่อมทอนซิลซึ่งนั้นมีประโยชน์อย่างไรอ่ะโรคต่อมซิลโรคใดบ้างที่เกิดจากโรคต่อมซิล โรคต่อมทอนซิลส่วนใหญ่จะเป็นโรคติดเชื้อก็สาเหตุ โรค มักเกิดจากแบคทีเรียจะเป็นส่วน ใหญ่ส่วนน้อยก็จะเป็นเชื้อไวรัสอ่า แล้วก็ส่วนน้อยลงไปอีกก็คือเชื้อราเชื้อหวัดโรคส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบคทีเรียทั่วไปโรคของต่อมทอนซิลไม่ได้มีแต่โรคติดเชื้ออย่างเดียวส่วนน้อยจะเกิด อย่างส่วนน้อยก็จะเกิดมะเร็งไปด้วย จะเป็นอะไรไปเนี่ยถ้าเกิดโรคของคุณบอกหมอว่า เอออันไม่เขียวอะ โรคต่อมทอนซิลใหญ่มีปัญหากับชีวิตตนเองหรือไม่ อ่ะสุดแบบเราเพิ่งเป็นอะเอออะไรมาเนี้ยนั่นเองเหรอ โรคต่อม คือต้องลุกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาในการ มีปัญหากับชีวิตหรือไม่ชีวิตตนเองหรือไม่โอเคต่อ ต่อม เอ้ยอันนี้เว็บเดิมเปล่าวะ เดี๋ยวนะเว็บเดิมเปล่าเอาไม่ใช่ไม่ใช่ อาการต่อมซินเป็นอย่างไรอ่า อ๋อ ปกติอะมันจะไม่แบบโผล่ให้เห็นชัดเจ๋วอันนั้นไม่เห็น แต่มันจะแบบ มันจะใหญ่แบบจนเห็นได้ชัดเจนอะไรแบบเนี้ยอืม ทำไมไม่เห็นมีบอกว่าเกิด อาการของต่อมทอนซิลใหญ่เกิดมาจากอะไร อันนี้อันนี้อยากรู้ส่วนตัว
ตามโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สาม อินเตอร์ เกิดจากการหายใจไอจามการใช้ภาชนะที่รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำร่วมกัน อาการ ในระยะเริ่มแรกจะมีไข้สูงอ่อนเพลียและปวดศีรษะ อาการที่เด่นชัดคือเจ็บคอเวลากลืนอาจมีเสียงเปลี่ยนจากภาวะต่อมทอนซิลโต มีน้ำลายมากจากกลืนน้ำลายไม่ค่อยได้ มีอาการปวดร้าวไปที่หูต่อมน้ำเหลืองที่คอโตกดเจ็บ
เอาแล้ว ตรงอาการผมเป๊ะเลย การติดต่อ อาการการรักษาการรักษาตองซิน อักเสบต้องการรู้ว่าตองซินมันใหญ่อะมันเกิดมาจากอะไร ของทั่วไปน่าจะเล็กกันมั้งท่านผู้ชม อืม เออ เออช่างมาเถอะหยุด Google ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปิ้ว ตกใจยกเข้าเว็บอะไรเอง ว้าว นี่เรามานอกเรื่องมากเกินไปแล้วนะเนี่ย เปิดใส่งี้ได้ปะ น่าได้มั้ง ลองก่อน โอเคเนาะโลกของ ผมหายไปได้ เฮ้ โอเคแล้วท่านผู้ชม เอ่อ มาเล่าเลยดีกว่าเนาะ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม วันแม่แห่งชาติหรือวันอะไรดี หลายคนอาจจะเรียกว่าวัน ของพระราชินีก็ได้หลายคนนะ แต่ผมเรียกเหมือนประชาชนทั่วไปเหมือนคนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั่วไปนั่นเองอ่ะอืม ซึ่ง <coughs> เปิดมาแบบด้วยความแบบผมต้องอยากผมต้องผมต้องทำคลิปเกี่ยวกับวันแม่ไง ผมเลยแบบไปทำคลิปของ YouTube ก่อนเสีย การร้องเพลงของผมใน YouTube เลยมันก็เลยเพี้ยนไปนิดนึงอ่ะ แบบ อะไรอ่ะอ่าแต่เสียงเอาไม่ยังดีกว่าผมอีกนิดนึงนึงเพราะว่าตอนนั้นมันตอนคืนแล้วแบบโอ้เสียงเสียงกลับมาเป็นดีดีแล้วไง แต่ผมอัดตอนเช้าแล้วแบบไม่จะมีใครสักคนอะไรแบบเนี้ยมันจะออกแกนอาการแบบเพี้ยนนิดหน่อยนั่นเองเนาะเพราะว่าเพิ่งตื่นไงมันก็เลยแบบผมก็คิดนับกูคือกันไปหลายคนแล้วนะมันก็เสียงเหมือนเดิมนั่นเองเนาะ อ่ะแล้วผมก็แบบ <coughs> ทำคลิป ไอเนี่ยไปนั่นเองแล้วแล้วสักพักหนึ่งผมก็แบบพักหน่อยอ่ะตกกลางคืนแล้วแบบใกล้ พ่อแม่ผม ที่แบบจะไปกินเลี้ยงใช่ไหมแต่ว่าเกิดจากการฝนตกนั่นเองครับท่านผู้ชม อันนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่ามันมันสั้นจริงๆอะแหละ แล้วมันเกิดอาการฝนตกขึ้นมาไง ก็เลยต้องมาสั่งอะไรกินที่บ้านอ่ะก็สั่งของฟาสต์ฟู้ดทั่วไปนั่นเองเนาะก็นานๆจะกินทีนั่นเองพวกฟาสต์ฟู้ด เค เอฟ ซี เนี่ยผม ผมบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้เลย พิซซ่ายังไม่ค่อยกินเพราะว่าถ้าพิซซ่าที่ชอบกินก็พิซซ่าฮาวเวียนอ่ะอันนี้ก็ อ๋อแล้วก็พิซซ่าที่มันมีชีสมีไส้กรอกอะไรแบบเนี้ยอันนี้ชอบเลย โอเคเนาะแล้วก็สั่ง เค เอฟ ซี มาหลาย หลายอันอยู่แล้วแล้วผมก็แบบอ่าลงมารอเอ้ยก่อนที่จะลงมารอเนี่ย <coughs> ผมก็จะเอออ้าวสั่งอาหารแล้วเอาผมก็ลงไปพ่อผมบอกเออบอสเออขอให้สั่งได้แล้วนะ แบบสั่งอะไรพวกนี้ได้แล้วนะก็เลยลงไปอ่ะ แล้วก็แบบ แล้วแม่ผมบอกอ้าวเพิ่งสั่งเอง และไอ้ผมก็แบบในใจโอ้โห อาการเริ่มอีกแล้วใช่ไหม คือผมบอกก่อนว่าพ่อผม เป็นเคยเป็นโรคอะไรโรค เส้นเลือดสมองตีบนั่นเองโคตรอันตรายอ่ะพูดแล้วขนลุกเลยอ่ะ นั่นเองเหรอ ซึ่งรักษาเนี่ยใช้เวลาเท่าจำได้นะสามเดือน นั่นเองเหรอแล้วก็มัน คือผมก็อยู่โรงพยาบาลกับพ่อผมมาแหละตอนนั้นนะ แม่ผมเนี่ย จนน้ำหนักผมขึ้นมาห้าสิบครั้งแรกนั่นเองเหรอซึ่งมันเป็นน่าอนาจใจมากเฮ้ยน้ำหนักขึ้นห้าสิบอะไรเนี่ย <coughs> นั่นเองเหรอ คือพ่อผมก็อายุเยอะแล้วล่ะ น่าจะประมาณเกือบขึ้นเจ็ดสิบแล้วมั้งมั้งนะผมจำไม่ได้ผมจำอายุพ่อตัวเองไม่ได้นั่นเองเหรอ ว่าอายุพ่อผมก็เยอะอยู่ อืม โอเคเนาะแล้วก็ ไอผมก็ปวด ไอ้แก้วแบบ พ่อผมก็เข้าใจผิดเรื่องแบบนี้มันบ่อยๆอยู่ไงมันก็เป็นมันก็ไม่มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนผู้สูงอายุนั่นเองเนาะอ่ะ คือผมลืมบอกไปใช่ไหมว่าคุณจะพูดสภาพไปเลย คลิปถัดไปอาจจะเป็นคลิปพูดเกี่ยวกับว่าคนขอไลค์ขอ เอ่อผมพูดไม่ได้พูดแล้วมันจะทำให้ใครบางคนเสียใจนั่นเองเนาะ ก็เคยเป็นโปงมาไปแล้วใช่ไหมล่ะก็แบบเอ้ยเราพูดคำนี้ไปแล้วแบบเอ้ยทำไมเราเจ็บ อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนั่นเองเนาะ อะไรต่อนะ อ๋อใช่ แล้วผมก็แบบมาบอกพ่ออ่าเพิ่งสั่งอาหารไปเองแล้วพอแบบแบบอ๋อโอเคโอเคแล้วผมแบบอ๋อไม่ได้ติดใจอะไรมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วผมก็เริ่มชินแล้วไง นั่นเองเหรอ แต่ก็แอบมีหัวร้อนนิดนึงนั่นเองเหรอ โอเคแล้วก็แบบอ่ะพอแบบเอ้ย แล้วแบบพ่อผมไปแล้วใช่ไหมแล้วผมก็แบบรีบอัดอัดเอ่อ อัดเพลง cover cover โดยตัวผมเองนั่นเอง BossggAFK All Content All Everything นั่นเองเหรอ ตอนนั้นเหรอ ตอนนั้นเปลี่ยนชื่ออย่างวะ เดี๋ยวเขาดูโพสแบบ น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง และไอ้วันนั้นแหละท่านผู้ชมมันคือวันที่เปลี่ยนชะตาช่องผมไปเลยนั่นเองเหรอ อ๋อเดี๋ยวค่อยมาเล่าทีหลังนั่นเองเหรอ ตอนนั้นคือแบบผมก็แบบไปไปร้องเพลงอะไรเรารักแม่ใช่ไหม cover by BossggAFK ตอนนั้นมั้ง ตอนนั้นก็ใช้ชื่อ BossggAFK นั่นเองเหรอ ก่อนที่ใช้ All Content All Everything นั่นเองเหรอมั้งอ่ะเดี๋ยวเขาไปดูก่อนว่าโพสนั้น <coughs> ว่ามีคำว่า All Content All Everything ยัง มีแล้วนั่นเองเหรอ อ่ะ แล้วผมก็เลยแบบรีบอัดคลิปมากอะแบบ และพอผมก็พออัดเสร็จนะผมก็คิดเองว่า ทำไมรู้สึกว่าน้องในเฟซมันยังดีกว่ายูทูบวะและมันนี้นั่นเองเหรอ <coughs> อ่ะแล้วผมก็แบบ อ่ะลงไปใช่ไหมแบบเอ้ยจะไปอวดเพื่อนๆสักหน่อยมันมีเพื่อนคนหนึ่ง มัน มาส่งมัน มันแบบแชร์โพสไอ้นี่มาแบบ อะไรวะพอแชทเปล่าวะเออหรือไปว่าแค่เป็นคือในแชทมันอยู่ในเครื่องนี้ ช่างมาเถอะนั่นเองเหรอ อ่ะ มีเศษอะไรอยู่ติดเนี่ย แหมขัดขวางการทำยูทูบ ข้างบ้าน โอเคเนาะ อ่ะ แล้วพอผมก็แบบ อ่ะ อืม อ่ะ พอแบบ ลงไปข้างล่างใช่ไหมอ่ะ เราลูกค้าคนหนึ่ง แล้วก็ไหว้ แม่ แม่นั่นเองเหรอ <coughs> ซึ่งไอ้คำพูดที่ผมไหว้แม่ทั่วไปจะแบบ เอ่อ ขอบคุณ อะไรวะ เดี๋ยวคนนึกก่อน ก็อะไรเดียอืม <coughs> ก็แบบขอให้แม่มีความสุขอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ปีนี้จะแตกต่างเพราะว่าผมเอาความจริงจังมาใส่ด้วยนั่นเองก็แบบขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูมาตลอด สิบสอง ปีอะไรแบบนี้นั่นเองอ๋อก็เป็นเด็กที่จริงจังกับชีวิตตัวเองนั่นเองอ๋อ แม้กระทั่ง คือเรื่องงานก็ยังจริงจังเลยแต่ความขี้เกียจมันก็ยังครอบงำผมอยู่ดีเนาะ <coughs> อ่ะเขาพูดถึงอะไรต่อนะ แล้วก็ไหว้ แม่พ่อนั่นเองเนาะซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าจะไหว้พ่อทำไมมันเป็นวันแม่ก็ยังจะไหว้พ่ออีกนะอ๋อก็ก็น่าจะเป็นแบบความเคารพพ่อด้วยนั่นเองเนาะ อ่ะก็ถ่ายรูปด้วย อ่ะพอเขาเรียกอะไรคือเวลาผมนั่งยองๆเวลาแบบนั่งยองนานๆแล้วมันจะพอเวลาลุกขึ้นแบบ ปวดขา อะไรแบบนี้นั่นเองเพราะว่า เออจะจะเรียกว่าอ้วนก็ไม่ใช่แล้วเพราะน้ำหนักผมมันก็สมส่วนแล้วนั่นเองเพราะผมสูง <coughs> ไอ้ เพราะผมสูงเออ หนึ่งร้อยห้า ห้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วน้ำหนักผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเอง มั้งนะผมไม่รู้น้ำหนักผมส่วน สมส่วนยังนะ โอเคต่อคือผมมีไอดีหน่อยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเพราะเนื่องจาก ตัวผมเป็นคนขี้โรคอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนติดไอโคตรง่ายเลย คือเวลาพ่อผมไอใช่ไหมผมแบบเฮ้ย แบบเฮ้ยพ่อไออืมอืมมือโตอะไรเนี่ย ขนาดผมทำอย่างเงี้ยมันก็ยังจะมีไอติดอยู่นิด นิดหน่อยนั่นเองเหรอท่านผู้ชมอ่ะ ต่อ อ่ะ <coughs> แล้วแบบเออกินไปสักพักแล้วแบบเออแม่มีอะไรถูก แบบไม่หรอกอ่าเดี๋ยวให้ดูแบบ ไอผมก็แบบเกรงใจละโอเคมาแล้วความตื่นเต้นมันมาแล้ว แล้วก็ความอายด้วยเพราะเนื่องจากว่าผมไม่เคยเปิด <coughs> ไม่เคยทำคลิปอะไรให้แม่มาก่อนทำอะไรให้พิเศษให้แม่มาก่อนนั่นเองเนาะอ่าเป็นยูทูบเบอร์ต้องเป็นเด็กดีของพ่อแม่อ่าเป็นเด็กก็ต้องเด็กดีของพ่อแม่ใช่ไหมล่ะก็ทำคลิปเอ่อเรารัก cover เรารักแม่นี่เนาะ <coughs> ไอเพลงเรารักแม่ที่มาของเพลงที่ผมมาร้องเพลงนี้เนื่องมาจากว่า เออผมเคยเต้นเพลงนี้เมื่อตอนป หก นั่นเองเนาะอ่ะ ซึ่งเต้นเอาซะแบบ ผมก็ ก็แอบเสียดายนิดนึงที่แบบแม่ผมมาไม่ได้ ก็ยังดีที่พี่ผมมาได้นั่นเองอ่ะก็แบบ <coughs> ก็แอบดีใจนิดนึงนั่นเองอ่ะ <coughs> โอเคมาต่อ ไอเพลงเรารักแม่โคตรนานนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวคุณเราเปิดดูใน YouTube นะ เรารักแม่ คือ <coughs> ตอนที่แบบผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกผมเรียกเพลงนี้ว่า เออ โอเคนะ เออช่างมันเถอะ ผมก็เรียกตามเรารักแม่นั่นเองอ่ะ ซึ่งไอเพลงแบบอะไร ที่แบบเป็น เอ็ม วี อะไรเงี้ย หกปีแล้ว หกปี โอ้โห โคตรนานนะท่านผู้ชมบอกเลย เพลงวันครูแปดปี โอ้โห ยังแซงหน้าเพลงวันครูไม่ได้เลย <coughs> โอเคนะ อ่ะมาต่อ แล้วผมก็แบบเปิดเฟซตัวเองแล้วอ่ะ เออแม่ อ่ะ อ่ะแม่ เปิดดู อ่ะ อ่ะ แบบแล้วเพลงขึ้นมา ตึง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 ใครจำกันได้ฮะ ใครดูในโพสต์ของเฟซของผมนั่นเองอ๋อไปดูตามไปดูคลิป cover เรารักแม่ เอ่อ เพลงเราวันแม่เองนะ อ่ะ เดี๋ยวจะ search ได้ดูว่าเดี๋ยวดูชูมันจะ search ได้หรือเปล่านะคะ <coughs> ผมไม่รู้ว่าต้อง search หมดคลิปเปล่านะ โอเค เรารักแม่ cover by บอส จี จี เอฟ เค หาลองบอส จี เอฟ เค ก่อน ชนะ ขึ้นด้วย ขึ้นก่อน โอ้โหมีโอ้โห cover กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่น้อยอ่ะ ไม่มีใคร cover เยอะขนาดนี้หรอก ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นผู้หญิงฮะ ผู้หญิงเขาร้องเพลงดีกว่าผู้ชายอ่ะ คนอย่างผมที่อยากอิจฉาอิจฉาเสียงผู้หญิงแบบแล้วแล้วมันซะเหลือเกินนั่นเองเหรอซึ่ง <coughs> อ่ะต่อนั่นเองเหรออ่ะแล้วผมก็แบบ แบบไอ้ผมก็แบบไอ้ไอ้มือผมแบบ แบบโอเค <coughs> พอแบบเอ้ยแบบพอถึงท่อนที่แบบผมมาอธิบายว่าเอ้ยอย่าลืมไปติดตามช่อง จี เอฟ เค All Content Everything อะไรเงี้ยนี่เนาะผมแบบอายจัดจนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะแม่แม่แม่อ่ะปิดเธอปิดเธอปิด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 แบบโน้มน้าวให้แม่ปิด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 แล้วก็แบบ <sighs> ลาดแล้ว คือไม่อยากให้พ่อแม่ผมรู้ตัวว่าผมทำ YouTube เองก็ ผู้ใหญ่ละ ผู้ใหญ่หลายคนยังไม่แบบ แบบยังไม่ยอมรับไอ อาชีพนี้นั่นเองเนาะอ่ะ ซึ่ง ตัวผมเองก็ต้องไปเลือกอาชีพหลักของจริงนั่นเองเหรอที่ไม่ใช่ YouTube นั่นเองเหรอ ถ้าผมคิดว่าเออต่อไม่ไหวแล้วแบบเอ้ยอาชีพไม่ work ว่ะอันเนี้ยผมอาจจะมาต่อแบบสาย YouTube โดยตรงนั่นเองเหรอ ก็เป็น ก็ ผมไม่รู้ว่า YouTube มันมีคำว่า all content อย่าง คอนเทนต์ที่แบบรวบรวมอย่างนั้นเนี่ยอย่างน้อยยังไม่มีมั้ง <coughs> ผมก็เลยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่เลย คือการ all content นั่นเอง คือการรวบรวมคอนเทนต์อันหนึ่งมาเป็น มาลงเป็นช่องของตัวเองนั่นเองวะเป็น ทำคลิปตนเอง VTuber ก็เป็นของตนเองนั่นเองวะ แอนิเมชันยังไม่ได้ทำนั่นเอง เพราะเนื่องจากว่า ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมบางคนจะรับได้เปล่าว่าผมทำแอนิเมชันแบบนี้นั่นเองเหรอจะแบบแอนิเมชันแบบ <coughs> หรือหรืออาจจะเป็นแบบ เอ่อมีอะไรดีวะ อันนี้ภาพภาพที่หนึ่งภาพสองภาพสามภาพสี่เงี้ย อะไรแบบนี้ <coughs> นั่นเองเหรอผมไม่รู้ท่านผู้ชมจะรับได้หรือเปล่าแต่มันมีแอปหนึ่งที่แบบผม อ๋อใช่หรือบอกไปว่าผมยังไม่ได้ตัดนี่หว่า <coughs> เพราะว่าเพราะฉะนั้นผมจะไม่ spoil นะกันเนาะเราไปดูหาดูเอาเอง <coughs> เพราะว่าผมยังไม่ลงคลิปนั่นเองเหรอแต่หลายหลายวันหลายเดือนเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้ว ท่านผู้ชมมือใหม่อาจจะไปเห็นแล้วนั่นเองวะ เฮ้ย เก็บนอนได้ แรงเริ่มหมด นั่นเองเหรอ <coughs> แล้วพอผมก็แบบ พอถึงกลางเพลงแล้วแบบพี่ผมแบบเฮ้ยเสียงดีอะไรประมาณนี้นั่นเองเหรออยาก cover อีกไหมล่ะเออเดี๋ยวไปหาน้ำมากินแป๊บนึงเดี๋ยวจะ cover ให้ท่านผู้ชมฟังหนึ่งอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ โอเค <coughs> สิ่งที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่ไม่มีน้ำมะนาวคือน้ำเปล่านี่แหละน้ำเปล่าเย็นๆนะมันจะสุดยอดมากมันจะแบบชื่นใจอะไรอย่างงี้หรือน้ำอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมชอบยกเว้นน้ำอัดลมนะ แต่ไอ้น้ำพวกอะไรดีโอเชียเงี้ยเออใช้ได้เลย ชุ่มคอเดีย <coughs> นั่นเองเหรออ่ะเดี๋ยวเราจะแบบ แล้วค่อย cover ตอนหลังอันนี้นะ แล้วผมก็แบบอากินของตามเลี้ยงเหมือนเดิมนั่นเองนะ แล้วก็ก็จบวันแม่นั่นเองเนาะประจำปีสองห้าหกสามนั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อใครอยากจะฟังแบบ <coughs> cover โดยสดๆเลยแบบโดยไม่ได้ตั้งตัว <coughs> ตั้งตัวอะไรมึงนี้เลยนั่นเองเนาะ <coughs> โอเคเนาะ วางของแป๊บ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเริ่ม ไหวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> มาสุดได้เท่านี้ท่านผู้ชม <coughs> เธอมีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเลยละเพื่อเราโดยไม่เกรง เธอมีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เอง คิดถึงตนเองไม่เท่าเรา เธอมีใครสักคนที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายาให้เรา เธอมีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ถูเรา ค่ำคืนที่เราไม่สบายร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครคงไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัยปะปนว่าเสียละอา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน อยากขอบคุณฟ้า ให้เราเป็นลูกแม่รักที่ดีรักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่เอาคนนี้ก่อน คือเสียงหมดแล้วนั่นเอง โอเคเนาะใครอยากไปฟังเต็มๆก็ลองไป search ได้เองเนาะ อ่ะผมแนะนำ search ใน YouTube ก็ได้อ่ะ เรารักแม่ cover C O V E R แล้วก็เว้นวรรค by B Y นั่นเองแล้วก็ bot G F K นั่นเองเนาะสำหรับใครที่ติดตามแล้วไม่ต้องพิมพ์ตัวใหญ่ก็ได้เนาะตรง bot G F K นั่นเองเนาะพิมพ์แบบตัวเล็กเลยก็ได้ B O S S G G F K เนี่ยตัวเล็กได้เลยสำหรับใครเป็นแบบท่านผู้ชมใหม่เนี้ย ให้ท่านผู้ชมแบบพิมพ์ว่า B O S B ตัวใหญ่ A F K ตัวใหญ่ที่เหลือตัวเล็กนั่นเองเนาะ F A S S ตัวเล็ก G G ก็ตัวเล็กนั่นเองเนาะ โอเคเนาะก็ขอบคุณที่ท่านผู้ชมมาดูคลิปนี้จนจบแล้วกันแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมเป็น ทั้งสูงมากนั่นเองเนาะ สำหรับใครที่ <coughs> ดูคลิปนี้จนจบแล้วอยากจะอืมอยากจะสนับสนุนผมเหรอผมไม่รับเงินโดเนทอย่างสิ้นเชิงนั่นเองเนาะ แต่ว่า <coughs> สิ่งผมรับนั่นคือการกดไลค์นั่นเองการกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนั่นเองอ่ะ <coughs> โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจผม กดแชร์คนอื่นรู้แล้วกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าการกดไลค์มันไม่สะใจพอผมขอนำเสนอให้คุณมา <coughs> เราคอมเมนต์นั่นเองเนาะก็การคอมเมนต์คือการแสดงความคิดเห็นนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอ่ะอ่ะอันนี้มีอย่างหนึ่งท่านผู้ชมนะ อันนี้ผม อันนี้ผมขออย่างหนึ่งผมรู้สึกสงสารเพื่อนตัวเองชีพเป่งเลยนะเพื่อนคนหนึ่งนั่นเองเหรอ แต่จริงมันไม่ควรสงสารแล้วล่ะเพื่อนผมมันมีผู้ติดตามเยอะชิบเป่งวิโวขนาดนี้เนี่ย เพื่อน คือถ้าท่านผู้ชมเราไปดูหน้าแรกของช่องผมแล้วเนี่ยมันถ้าเลื่อนไปเยอะๆจะเจอช่องเพื่อนๆนั่นเองเหรอช่องที่สอง พี เอช ที Anime นั่นเองเหรอไอช่องแบบรูปเฮตาหอยยะอะไรเนี่ยให้ท่านผู้ชมเราไปติดตามมาดูได้ผมก็ยังติดตามเลยนั่นเองเหรอช่องที่จะสอนการตัดต่อคลิปลงใน ลง แล้วแต่นั่นเองเหรอ แบบทำช่องเกี่ยวกับ TikTok นั่นเองเหรอ แบบสอนอะไรก็ได้มาเกี่ยวกับ TikTok นะโอเคนะถ้าใครอยากไปดูก็ไป search หาเองว่าแค่ขี้เกียจแล้วนี่เหรอ ก็มี พูดเอ่อพิมพ์ตามผมนั่นเองเหรอ P H T ตัวใหญ่เว้นวรรคคำว่าอนิอนิเมะนั่นเองอ่ะเผื่อใครเขียนไม่เป็น A ตัวใหญ่ N ตัวเล็ก N ที่มันมีหยักเดียวนะ I แล้วก็ N ที่มันมีสองหยักนั่นเองเหรอแล้วก็ E คือผมมีปัญหาเรื่อง N กับ N นั่นเองเหรอสวัสดีบ๊ายบายไว้เจอกับคลิปหน้าเนี่ยเหรออ่ะเผื่อใครอยากดูคลิปหน้านี้คลิปหน้าเป็นคลิปต่อไปคือคลิปอัปเดต Call of Duty Mobile ระบบการสมิธนั่นเองเย้ ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่า BossggAFK จะมีความสนุกสนานกับการแต่งปืนของเขายังไง แล้วไปรับชมต่อต่อไปนั่นเองแล้วก็ sniper อันนั้นอะรอต่อไป <laughs> เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่างเกิดจากความไม่ว่างของผมนี่ไงซุปเปอร์โหมดจะพยายามจะรีบทำแน่นอนนั่นเองเหรอโอเคนะสวัสดีบ๊ายบาย